ขั้นตอนการเข้าใช้ห้องเรียนออนไลน์ เมื่อคลิกลิงก์เข้ามาก็จะเจอหน้าเว็บเพื่อให้เข้าสู่ระบบเรียนออนไลน์ ให้สังเกตปุ่มไอคอนด้านบนขวามือ ให้เลือกสำหรับนักเรียนเสร็จแล้ว ให้คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบลงทะเบียน เมื่อคลิกลงทะเบียนแล้วจะเจอแถบให้เลือกระดับชั้นที่จะเรียนออนไลน์ เมื่อเลือกระดับชั้นที่จะเรียนออนไลน์แล้วจะมีช่องให้เลือกชื่อนักเรียน ให้กดที่ชื่อของนักเรียน เมื่อกดที่ชื่อของนักเรียนจะเด้งไปที่หน้าให้เลือกหลักสูตร ให้กดปุ่มเลือกหลักสูตร เมื่อกดแล้วจะไปที่หน้าเลือกหมวดหมู่บทเรียน ให้เลือกระดับชั้นที่ต้องการเรียน ให้เลือกที่ห้องปฐมวัยนะคะ เมื่อกดเลือกระดับชั้นที่ต้องการเรียนแล้ว ก็จะขึ้นหลักสูตรมาให้เลือกลงทะเบียนเรียน ให้กดเลือกเรื่องที่ต้องการเรียน โดยจะมีปุ่มด้านล่างที่เขียนว่าลงทะเบียนเรียน กดปุ่มรับทราบและลงทะเบียน ให้กดปุ่มเข้าเรียนเมื่อกดแล้วจะมีแถบหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้กดรับทราบและเข้าสู่บทเรียน จากนั้นให้เริ่มเรียนบทเรียนได้โดยจะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียน ให้ตอบให้ครบทุกข้อ เมื่อทำครบทุกข้อแล้วก็จะขึ้นให้เห็นคะแนนที่ทำแบบทดสอบให้ดู ขั้นต่อไปให้กดดูวิดีโอการสอนกดเล่นวิดีโอกดขยายจอให้ใหญ่ได้ปุ่มจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่มุมขวาล่างของวิดีโอ ต้องดูจนจบถึงจะขึ้นข้อความขวาล่างวิดีโอว่าเรียนแล้ว
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับคุณ
เมื่อดูวิดีโอจบก็จะขึ้นว่าเรียนแล้ว และให้ทำกิจกรรมถัดไป การทำใบงานให้กดโหลดไฟล์คำสั่งใบงานข้อความสีฟ้า เพื่อแคปภาพใบงานมาทำในแอปแต่งภาพโดยให้ข้อความและคำตอบแล้วกดเซฟรูปภาพใบงานที่ทำ หรือจะปริ้นใบงานออกมาทำแล้วถ่ายรูปส่งก็ได้ การส่งไฟล์งานให้กดปุ่มเลือกไฟล์ ก็จะเด้งให้เลือกไฟล์ภาพที่เซฟไว้ เลือกไฟล์งานที่ต้องการส่งเสร็จแล้วกดปุ่มส่งงาน เมื่อกดส่งงานแล้วก็จะขึ้นว่าส่งแล้ว รอคุณครูตรวจ ถัดจากหัวข้อส่งงานจะเป็นลิงก์เกมให้กดตรงลิงก์สีเขียวที่มีคำว่าเล่นเกม เมื่อกดแล้วก็จะเข้าสู่หน้าเว็บเกม เมื่อเล่นเกมเสร็จแล้วให้กดย้อนกลับหรือปิดหน้าเว็บเกม กลับไปที่หน้าห้องเรียนหลัก เมื่อเล่นเกมแล้วก็จะขึ้นข้อความด้านล่างขวามือว่าเรียนแล้ว จากนั้นให้ตอบแบบสอบถามชุดถัดไป เมื่อตอบแบบสอบถามแล้วให้กดส่งคำตอบ ก็จะขึ้นคะแนนการทำแบบทดสอบมาให้ จากนั้นให้คลิกปุ่มกลับสู่ห้องเรียน เมื่อเรียนครบทุกหัวข้อแล้วให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนได้ เมื่อนักเรียนเรียนจบหลักสูตรแล้วให้เช็คดูความคืบหน้าด้านบนจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูถ้าเรียนครบ ทำแบบทดสอบครบส่งงานครบก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอันว่าเรียนจบหลักสูตร ถ้าต้องการเรียนหลักสูตรอื่นเพิ่ม ให้คลิกที่ปุ่มเลือกหลักสูตรเพิ่มด้านบนขวามือที่มีรูปแว่นขยาย จากนั้นก็คลิกเลือกหลักสูตรที่ต้องการกดปุ่มลงทะเบียนเรียน กดรับทราบและลงทะเบียนก็จะขึ้นหน้าหลักสูตรที่เราเลือก จากนั้นก็เข้าเรียนทำกิจกรรมให้ครบเหมือนเดิม เมื่อเรียนเสร็จแล้วก็สามารถกดปิดหน้าลิงก์ออกจากห้องเรียนได้เลยค่ะ